ชุดขาวดำครับวันนี้เจอกับเสียวพ่ายเสียวพ่ายนี่มาในเยี่ยมครับเขียวขาวนะ
ที่เล่นที่เล่นอย่างไอ้พวกไอ้พวกบูอ่ะ มีพวกแมนยูพวกอาร์เซนอล
เริ่มเกมนี้ในด้านของเสียวพ่ายครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในจอภาพโลก เอช ดี นะฮะ สุดหน้าวันนี้จะใช้ยังใช้เป็นเจ้านิวอยู่นะฮะ ยิงไกลครับทักทายครับหลุดกรอบออกไปนะเป็นลูกตั้งใจขึ้นมาครับของ ท่าพระ เอฟ ซี นะฮะ
เอ็มที่พี่เคยพาเอ็มอ่ะ ที่มันจะพัน หาเรื่องแฟนมัน เรื่องแบบ ผู้หญิงเจอกันแต่ว่าเวลาเจอกันไม่รู้จักกันแรกๆมันก็ต้องแซวกัน
ขอมาทางของเจ้าแชมป์ตัดได้จ่ายแม่ตรงนี้ยังฉลับออกไปครับ เมื่อนี้เจ้าแชมป์นี่ไม่ได้ยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาครับ ถูกมาเข้มนะครับ เอกขึ้นเกมยังไม่ได้ครับตั้งกันใหม่ครับ ไม่เบิร์นมาไม่ผ่านครับเสียวพ่าย ตัดได้ครับยังคอสั้นๆอยู่ครับ ขนานเส้นมาให้ทางด้านของเจ้าเบนซ์ครับ จ่ายไม่ดีครับตัดได้ครับมาที่เอกของท่าพระ เอฟ ซี ยิงไกลลูกนี้โอ้โหต้องเซฟเลยครับไม่เข้าครับ ยังไม่ออกด้วยครับทางด้านของ
สิบเก้านาฬิกาครับไม่รู้อะไรนะ เอานั่งอยู่
เกาะไม่หลุดครับ เจ้าแชมป์ตัดได้ครับ แต่เข้าขาปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหบอลมันไม่โค้งไม่พอครับ
ที่ไพ่กันเหรอ บอกว่าเป็นผู้เล่นที่คบไม่ได้ ภาคนี้เขาโก้ไงเขาภาค แทบไม่มีเลย
ต้องวิ่งเป็นคนบ้าอย่างไงนะ
ต่อยโดนลื่นนี่
โดนมากๆมันจะเล่นไม่ออก
เออ เขาหลอกอะไรของเขานะ
อาเจวันหลังถ้าง่วงก็ต้องมาเล่นเนี่ย
อ่าแล้วตัดได้ครับของท่าพระ เอฟ ซี ครับ
ไอชาติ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 ขาพลิกนี่ไปซ้ำเติมนี่ในเฟซอะ
โง่ๆอย่างนั้น
เล่นโง่ๆอย่างนั้น
บ้าพลังไงพวกบ้าพลัง
เข้าไปดูในเฟซเขาโอ้โหทาหน้าขาว
แม่ยังพลิกขึ้นไม่ได้ทางด้านของเข้มครับ
ตอนแรกว่าจะแอดเป็นเพื่อนแล้ว
แม่ต้องบอกว่ารูปเกมเปิดมานี่สูสีกันนะฮะ
เล่นอะไรทาหน้าขาว
ตอนแรกจะไม่ทาหรอกแม่งมาเยอะ
พอหนึ่งสองมาสวยครับกระชากไปเองยังไม่ยิงนะล้มตัวเปิดลูกแต่ยังสกัดไม่ได้ครับแล้วจะสวนกับเร็วครับท่าพระ เอฟ ซี เทมไหลไปไม่ถึงเอกฮะ สวนกลับขึ้นมาทางด้านขวาครับสปีดมาแทงมาโล่งๆครับแบงค์จับยาวแล้วยิงด้วยซ้ายฉลับแล้วซ้ำไม่ได้ครับแม่กองเราสกัดทิ้งออกไปครับยังไม่เสียประตูทางด้านของท่าพระ เอฟ ซี ครับ
ที่ไหนอะเล่นที่ไหน นี่ไงรวมนี่ไงอยู่เลยพี่รวมพี่มัด ไปว่าพรุ่งนี้
เตะมุมของเสือพ่ายครับ ยังไม่ได้ประตูนะฮะมีโอกาสเปิด แล้วลูกนี้โอ้โหเป็นลูกมหัศจรรย์เลยครับเตะมุมเข้าครับลูกนี้ฮะ โอ้โหทำได้ยังไงครับ แต่ เสียพ่ายครับขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
ที่ไหนอะ คนเตะมุมซ้ายเนี่ยเข้าเข้าเข้าแบบ เข้าแบบสามเหลี่ยมเลยเว้ย
แทงมาลูกนี้สปีดมายังได้ครับ หายตัวมาเปิดมาย้อนหลัง มายังเก็บได้ครับหนึ่งหลอก แม่ยังครองบอลได้ฮะ ต้องเปลี่ยนมากันใหม่ครับ คุณประตูวิ่งมาเปิดลูกนี้ยังโหม่งได้ครับเทน
มันมาเกือบยี่สิบปีมันไม่เคย
แหมต้อง โหม่งทิ้งออกไปเลยฮะยังเป็นลูกทุ่มของท่าพระ เอฟ ซี นะฮะ
เพราะอยากเตะบอลอยากเตะบอล
สุดท้ายเซฟแชมป์ ออกจะแหวกจะแหวกลูกนี้ไม่ได้ครับตัดได้ฮะอยู่ที่เท้าของเสียวพ่ายครับ รอเพื่อนขึ้นเติมครับ พลิกมาสวยเข้าขายิงยังเฉลับทางด้านของเนสนะออกไป ได้เป็นลูกทุ่มนะ
นะใครจะช่วยครับจะได้คืนบ้างหรือเปล่าครับ แต่มาอีกแล้วครับนครชัย จ่ายมายังไง จับไม่ดีฮะแต่ยังได้ทุ่มอยู่ครับ
ถูกโหม่งมาที่เสาสองครับเฟน จะตามมาเก็บยังทันฮะ ไม่เปิดลูกนี้ครับ ลึกเกินไปครับ เปิดยาวมายังสกัดไม่ได้ครับแล้วไม่ดีดมาออกมาที่ไม่ยิงติดฉลับโอ้โหติดบล็อกไม่เข้าครับ แม่ถือว่าเป็น super save เลยของผู้รักษาประตูจังหวะสุดท้ายเตะประตูผู้เล่นของท่าพระเอฟซีออกไปครับ สกัดไม่ได้ครับอ่าลูกนี้ก็ ลึกเกินไปครับ ได้ครับเอกเหลียงลุยเดียวขึ้นมา ออกไหลย้อนหลังเลย แม่ลูกนี้ไหลย้อนหลัง เดี๋ยวพายทุ่มมา แม่ไหลไม่ดีอ่ะ ข่าวฝากลูกนี้แม่แรงเกินไปครับ
แข็งก็จริงแต่ว่าเราเราไม่ครองบอลเยอะไง เพราะ ไม่แน่หรอกตามช่อง ได้ ต้องเล่นเกม ตัดได้ก็ อะไรไปอย่างเช่นนะ ใช่แล้วต้องเมาด้วย ไม่แล้วสนามเดี๋ยวพัดกันมีราคานะ
ตัดได้ครับเสียวพ่ายเจ้าเว้นยิงข้ามคานครับ เป็นนักเตะจอมเกรียนนะฮะ ทรงผมนะ ผ่าพายพยายามเปิดเกมครับเพื่อจะทวงประตูตีเสมอให้ได้ครับ เวลานี้ก็บอกว่ายังเหลือเฟือเลย หลุดมาด้านขวาของเสียวพ่ายวันเล่ลูกนี้ก็ผ่านหน้าประตูออกไป เปิดโด่งครับท้ายลูกโด่งเนี่ยเข้าโจมตีครับยังไม่ผ่านครับ หนุนมาลูกนี้ ก็ยังแรงอยู่นะฮะ ตั้งเตะอีกทีของท่าพระ เอฟ ซี โดยทางด้านของเนสนะฮะ ชิปลูกนี้จะให้เข้มไม่ถึงครับ พักอกลงนะหนุนมา เก็บได้ครับเสียวพ่าย เข้าขวายังไม่ยิงครับไหลให้เพื่อนด้านขวาตั้งเป้าเปิดมาเสาสองเป็นแม่พยายามจะยิงจังหวะเดียวลูกนี้วางเท้ายิงไม่ดีครับบอลมันย้อนหลังนะฮะ เปิดโด่งโมงชิงกันโมงนี่ยังโมงได้ครับออฟดีดมา เข้มโมงคืนจะให้เอกเสียวพ่ายที่ตัดบอลไวเลย ขึ้นเก็บด้านซ้ายครับไหลมาเบน คอสั้นๆกลับตัวยิงแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเสียวพ่ายฮะออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์เลยโอ้โห
ดูต่อไปเปลี่ยนตัวนะ
นี่มีจังหวะจบ ทำได้อะเสียวพ่ายครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวได้นะของเสียวพ่ายครับ โอ้โห ยิงไกลครับผู้รักษาประตูนี้รับไม่อยู่อะ บอลมัน ออกหลังไปครับจะได้เป็นเตะมุมนะทางด้านของท่าพระ เอฟ ซี ต้องบอกว่าเดินเกมรุกแบบเต็มสูบแล้วเปิดมาลูกนี้ยังสกัดทิ้งออกไปได้ทางด้านของเสียวพ่ายครับ อยากได้เป็นลูกทุ่มนะทางด้านของท่าพระ เอฟ ซี ครับเคาะสั้นๆมาออฟจะแหวกเปิดมายังติดก็อยู่ที่เข้ม เปิดมาลูกนี้ยัง สกัดไว้ได้ครับ วางยาวเก็บลงลูกนี้แต่นึกถึงผู้รักษาประตูครับ เปิดเกมเปิดโด่งขึ้นมา ไม่แม่นครับ ปล่อยออกหลังไป
จบ ในการ พอใช้ฮะเอาชนะใครเพื่อไปครับเพื่อไปครับ
การเปลี่ยนตัว ของเสียวพ่ายครับ
สวยครับกับตรงห่าง
พุ่งลูกนี้
ไม่แน่นอนครับต่อทีนี้
ยังได้เตะมุมครับ เล่นสั้นมาครับเข้มคืนมาออฟ มาที่เข้มครับเลี้ยงตัดเข้าด้านในปั๊มบอลแล้วตัดได้ฮะเสียวพ่าย แทงทะลุมาแม่จับไม่ดีครับบอลมันแรงไปครับแม่ถ้าจับดีๆนี่มีโอกาสได้ซัดเลยนะ ขอสั้นๆครับของ ท่าพระ เอฟ ซี ครับ ตั้งกันใหม่ฮะอยู่ที่ เบสครับ แถมกระดกหนีสปีดแม่พยายามจะเกี่ยวกันเล่นครับ เปิดมาเก็บลงสวยแม่จ่ายเข้าตรงกลางนี้ไม่ผ่านเนสนะฮะ แสดงออกหลังไปยังได้เป็นลูกเตะมุมครับของเสียวพ่าย ยักษ์ลูกนี้แม่รับไม่มีกระชอกเลยฮะแล้วคว้างเร็วขึ้นมาครับอยู่ที่เข้มตีทะลุไปออกมองหาเหลี่ยมยิงล็อกแล้วปั๊มมันอยู่ครับยังครองบอลได้แล้วโดนแม่เข้าจากด้านหลังครับได้ฟาวไปฮะทางด้านของท่าพระ เอฟ ซี ครับได้ฟรีคิกฮะ หามาดูฟรีคิกที่จะลุ้นประตูนะของท่าพระ เอฟ ซี ครับ เข้ม เปิดเสาสองเก็บลงแล้วแม่จังหวะสุดท้ายครับทางด้านของเสียวพ่ายยังจุดผู้โดดขึ้นมา อ่าแล้วจ่ายมาไม่ดีถึงบอลก่อนดีดลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยฮะเป็นเสียวพ่ายครับขึ้นนำอีกหนึ่งลูกแล้ว
ตลกไอ้เหี้ย เปิดไม่ใช่แพ้ยับเลยมึงอ่ะ นี่นึกว่าอีกทีมเข้าไปต่อคิว ไอ้ที่มาเมื่อกี้ผมแพ้แล้ว
นี่ต้องเคลียร์ทิ้งเอาไว้ก่อนครับเล่นปลอดภัยไว้ก่อนนะ ยังได้ทุ่มนะฮะ พลิกเดี๋ยวโดนประกบสองแม่ยังได้ทุ่มอีกทีฮะ ผิวหลบล็อกเข้าซ้ายครับดีดมายิงที่เสาแรกลูกนี้ยังเซฟออกมาได้ครับแหม ลูกทุ่มครับ โหงมา แม่หลุดมาครับ เดี๋ยวไปกักกันเองครับ ท่าพระตัดได้ครับเลี้ยงของสนามคืนมาครับไหลมาด้านขวา นี่ฮะโดยแชมป์ส่งธรรมดาไม่เป็นนะฮะต้องส่งด้วยท่าสูตรนะฮะ
อ่าไปเรื่อง
แล้วได้บอกแล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ฮะต้องชมทางด้านของเจ้าแชมป์นะ
เลย เดี๋ยว พี่ไปเลยพี่ ยืนตามพุงทำไมพี่
ไล่ขึ้นมาเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะ เป็นทางด้านของออฟนะฮะโหม่งจ่อๆเข้าไปครับ
ครับพี่บอลครับ เชิญครับ
เปลี่ยนตัวครับ เชิญเลยครับ
อ่าครับเล่นตัวจริงตั้งแถวเลยทั้งสองทีม
แต่นี้มาสวยครับเพราะสั้นๆออกมาของเสียวพ่ายแต่ตอนนี้นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งนะข้าวฟากออกไปให้ทางด้านของท็อปครับ หนึ่งสองมายังครองบอลได้ยิงให้เต็มเท้าครับแม่บอลมันเบาไปครับ เปิดโด่งครับโมงลูกนี้เช็ดมาก็ยังลึกเกินไป หายมาด้านขวาครับท็อปจ่ายมาไม่ผ่านแชมป์แล้วจับไม่ดีครับเอาแล้วถึงของหน้าถึงหน้าของเสียวพ่ายครับพอสั้นๆมายังปั๊มเอามาได้นะทางด้านของเสียวพ่ายแม่ยิงกันที่เสาแรกครับจะซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ แฉลบออกหลังไปให้ได้เป็นเตะมุมครับ เปิดมาที่เสาสองตั้งป้อมยิงยัดเข้ามาไม่ผ่านนะ แชมป์ จ่ายไม่ดีนะทำแทงมา ตั้งป้อม แต่ยิงที่เสาแรกอีกก็ ติดชนะของเนสเล่าไปครับ ได้เตะมุมอีกทีนะของเสียวพ่ายครับ แม่อย่าประมาทไปนะเคยเตะมุมเข้านะฮะ เปิดมาแม่ที่เสาสองครับบอลมันแรงไปนะโป่งลูกนี้ก็พยายามควบคุมทิศทางให้มันตรงกรอบนะฮะ ตั้งเตะครับของ ท่าพระ เอฟ ซี ครับ อ๋อพอบีบให้เอกไป
อ่าเริ่มเกมการแข่งขันนะตรงไหนครับได้เคลียร์ก่อนครับ
สกัดไม่ดีครับโดนพวกเดียวกัน
หลังสวนยังยืนทะเลาะกันอยู่เลยฮะ
แหมแล้วลูกนี้ถึงบอลก่อนนะฮะทางด้านของเนสนี่เข้าช้าไปครับได้เป็นลูกฟาวของเสียวพ่ายครับ ฟรีคิกของเสียวพ่ายครับ แหมต้องบอกว่าระยะแบบนี้ถ้าเหลี่ยมเท้าซ้ายต้องว่าเป็นระยะทำการเลยนะ มาดูว่าจะยิงหรือจะมีลูกสูตรครับทางด้านของเสียวพ่ายครับ กำแพงนี้สามคนนะวิ่งมา ซ้ายข้ามหลอกยิงลูกขวาลูกนี้ยังไม่ผ่านชาครับสกัดออกมา ชิงกันโมงครับ ดีดต้นไม่โดนนะ แล้วตัดได้ครับแทงเร็วขึ้นมาลูกนี้ลึกเกินไปครับประตูเสียวพ่ายสกัดตูมเร็วขึ้นมา แล้วบอลเข้าหัวแล้วจอยลงมาลูกนี้แม่พยายามจะยิงไม่ได้ครับทางด้านของเสียวพ่ายครับ
โอ้ แหมลูกตกลงมากับผิวใต้ครับ การเราปล่อยจริงครับ
เป็นบอลของเสียวพ่ายอีกทีนะครับป้าออกไป วันนี้เสียวพ่ายนี่ช่วยกันดีครับ คนเดียวจะแหวครับ ยังซ้อนกันได้ดีครับได้เปรียบนะผู้ตัดสินบอกว่าได้เปรียบได้เล่นต่อนะ เสียวพ่ายนี่ถือว่าช่วยกันดี เจ้าท็อปใช้ความเร็วกระชากเปิดย้อนหลังมา จังหวะสุดท้ายยิงลูกนี้ยังเซฟไม่ได้ครับ ยังไม่ออกนะ จ่ายลูกนี้ครับเนสนี่ยัง บล็อกไม่ได้ทันนะบล็อกด้วยจระเข้ฟาดหางนะฮะเมื่อสักครู่ เปิดมาก็ออฟก็เก็บไม่อยู่ครับ อาจจะมีการเปลี่ยนตัวได้นะของท่าพระ เอฟ ซี สายเล่นที่มีความสดลงไปนะ